สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
พอแล้วครับสารคามนะครับ หลังจากแวะกินก๋วยเตี๋ยวสีเกตพี่น้องนะครับโอ้ยหิวยังหอดวางบ่ายสามตอนนี้กำลังบ่ายสี่ห้าโมงพี่น้องเอา
รอหลีดมา
อืม กำลังรอญาติพี่น้องครับนี่ นี่เสียบๆครับหิวเขาวโอ้ยพี่น้องเด้อมึงเด้อเอา
ต้มต้มส
ตำบักกุ้งกับอันบกฮวกพี่น้องโอ้กว่ามีกี่ซ้อนครับ
ี
มาเบิ่งทั้งพี่ครับ นี่พี่น้องเนี่ยกินครับ
ผัด
เอาได้มาจากไหนตอนซินแห้งคุณย่าเหรอตอนซินคุณย่าพี่น้อง
หญ้า
นี่ครับโอ้มีตำบักกุ้งเล็กน้อยครับอันอันนี้ที่เด็ดเฮาเอาหัวกบพี่น้อง
เอาหัวกบ
มันหัวกบแม่แม่งอย่างก่อน
เดี๋ยวที่พาไปสอน
แม่งงองแงงแม่งกองแขนโอ้ยหัวไป
เดี๋ยวพาไปซ่อนพรุ่งนี้โอ้ยวันไหนว่าง
ฟังอืมแบบพี่น้องอืมอันนี้ยังเนี่ย
แมงกีทอน
กลัวแม่งกี่ท่อนอืม
แมงกิซอน
ลวกข้าวพี่น้องลวกข้าวของกินบ้านๆครับอืมคุณย่าดังตำแจมแมงดาอยู่ลืมมองมันเอาน้ำมาเลยลูกมาเด้อพี่น้องมาเด้อหลายอย่างครับนี่ครับอุ้ยจวดแห้งง่ายเงาจับแจ๊บคุณคุณหยวนครับพี่น้องครับง่ายกินเขาครับ